ต่อกันเลยนะครับ อี พี ที่ แปด วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด วันนี้จะรอบนี้จะเป็นบทสวดที่ เจ็ด ถึง สิบหก เลยนะครับ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทินังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆยังอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปาสันติเนหัง มาตาปิตาวา วะโอ ละหังปะโพตัญจะ มหาราชาตวังมันโปสัตถุปุโนดีปัง กา กาเลเทโวสุโบ เสถิกินจิเทโว เยสโกปัจชังทัสมิง กินเนวาทัต ตาปิยัง กันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะยะ มณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพพะชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปะริลาหูปสามะนังธัมมเตเชนะโสที โสทินาสัน นัสสันตุปัทวาสัพเพพยา วูปสเมตุเต สักกตวาสังโฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา สันนัสสันตุปัทวาสัพ เพโรคา วูปสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สวากขาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ มะณีจินดา ปิยัง มันตัง ยะสาทา สังโฆนัง อุปะสันตินิเนนะเนหัง มาตาปิตาโววะ โหระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตวังมัง โปสัตถุง โนทีปังกาเลเทโว สุโปเทสิ กิญจิเทโวเยสโกปัชชัง มัสสมิงกิญญาเนวา ทัตตาปิยัง กันตังสาริปุโต ภะวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ธนังสัพเพนะชะ นะชนา พหูชนา ปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทโธ พุทธัสเชเตนะโสธีนา วินัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะริลาหูปสมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพ พยาวูปสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพโลคาวูปสเมตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณี ปิยังมันตัง ยะสันทาสังโฆนัง อุปสันติเนสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมัง โปสัตถุงโนทีปังกาเลเทโว สุโปเทสิกิญจิเทโว เยสโกปัชชัง ทัสสมิงกิเนวา ทัตตาปิยัง กันตังสารีปุตโต ภะวันตุเมสิทธิลาภังชนานะยะมะนีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูจนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธังโอสถังอุตต พุทธนัตตนังพุทธ รัตตนังโอสถังอุตตมังวรัง ติตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะริลาหูปสมัสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมตุเต บทสวดที่สิบสองชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชวามาลังส วานหนัง จตุสัจจาสะพังสะสัง ละสังเยปวิงสุนราสภา ตัณหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิปทา ปฏิทิตา ไมหังมัทธเกเต มุนิสลา สีเสปติโตไมหังพุทโธธัมโม ทวิโลจเนสังโฆปฏิปติ ปฏิ ปฏิทิโต ไมหังอุเลสัพพะคุณากะโล หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโธ จะทักขิเนโกธัญโญปริธิป ติ ภาคัสมิงโคคัลลาโน จะวามะเกทักขิเน สะวะเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงพะโนโสตะเก เกสโปอิทิภาคัสมิงสุริโยจะ วลังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสสิโตมุนิปุคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตะ วาทโกโสไมหังปะทะเนจิตัง จิจจังปะทิตาสิ คุณากโล ปุณโณ อัฏฐคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถระปัญจะ อิเม ชาตา ละลาเต ติลกามะมะ เสสาสีติ มหาเถราวิชาตา วิชิตาชินะวาวกา เอเตสีติ มหาเขลาชิตาวันโต ชิโนราสะ ชะลันตาสีละเตเชนะ อัคคะมัคคุเคสุ สันทิตาตะระนังอุระโตอาสิทักขิเน เนตสุตตะกัง คัจฉคังปัจฉโตอาสิ วาเม อังคุลิมาลกัง คันธโมระปะริตัญจะอาฏานาภิยะสุตังสุกตังสุกัง อาสาเสชะนะนังอาสิสะเสสาปากาละสันทิตา ชินานานาลกัง ละสังยุตา สัพพปากาละลังกตา วาตะปิตาทะสัญชาตะ พาหิรัต นัตตุปัทถวา อาเสสาวินะยังยันตุอนันต ชินะเตชะสา วสโตเม สกิจเจนะสทา สัมพุทธสัมเจเล ชินะปัญชะละมัชชันหิ วิหะรันตังมะหีตะเล สทาปาลินตุมังสเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวมันโต สุคุโตสุรโค ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตา ลิสังโฆชินา สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเวปา วะนุภาวะปาลิโตจารามิ ชินะปัจฉิเลติ พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมาธินิมิตาสารุทันตัง คีเมขลัง อุทิตโคลสะเสนามาลัง นาลาคิลิง ทิตวะ ไม่ใช่ ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวตุเต ชะยะมังคะลานิ มาลาติเรกะระภิยุนิสัพพะรัตติง โฆลัมปนาละวะกะมะขะหะมะทะยักขัง ขันติสุทันตาวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวตุเต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริงคะชะวะรัง อติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกะเมสะกะมะสะนีวะ สะทุลุนกันตัง เมตัมพุทกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวตุเต ชะยะมังคะลานิ อุคิตะขะคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะทะมุทะลังอิวัง คัพภินียา จิญญายะทุกขวาจานัง ชะนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะ มะติสัจจกวาทาเกสุง วาทาพิโลปิตะมะนัง อาทิอันทภูตังปัญญาปทีปะ ชาลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปนันทะปุจักขัง วิภูทัง มะหิทธิงปุตเตนะเทนุเชเกนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปเทวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหาทิคะเขนะสุทักขหัตถัง ธัมมัง สุ วิสุทธิชุติ มิสิทธภากา ทานัง ญาณาคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวตุเต ชะยะมังคะลามิ เอตาปิพุทธราชยมังคะละอัฏฐคาทโย วาจโนทินนทิเน สะระเตมะตันทีหิตวา นะเกเนกะ วิธินา ชิตวามุนินโท วิจินิ จุปัทถวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะ นะโรสปัญโย มหาการุณิโก นาโถหิตายะสัพพะปาณินัง ปูเตตวาปาละมี สัพพาปัตโต สัมโพพุทธมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยาโม เลสกวนัง นันทิวัตโนเอวังตังวัง วิชโยโหติ โหหิชยัสสุ ชยมังคะเล อะ อปาลาอปาลาชิตบัลลังเกสีเสปทวิ โภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคัปปโตปะโมทติ สุนัขขันตังสุ มังคลังสุปาภะ ละสุปาภาตัง มุสุหิตัง สุขโน สุมุ หุตโตจะสุริยัตถัง พระละหมจาริสุ ปะทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปะทักขินัง ปะทักขินังมโนกัมมัง ปะนิทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานะละกัน ตัตเถปะกิคิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาเท สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทธาโสธีภวันตุเตชย ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทสวดที่สี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตูเปคะเลโพธิคะเล ตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุเต ปูจิตาโสทิง กะโล กะโลนะเตทะ วิหารมันทะเล เทลาจามัชฌานวากาจาภิกโว สาลามิกาทานะปฏิ อุปาสกา คามาจะ เทสานิคมา จะอิสลาสัปปะปันภูตาสุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุสาเยปิอัน อันทะสัมภวาสังเสทชาตา อะทะโวจะปะ ปะติกา นิกานิยานิกังธัมมะวะรัง อธิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธาระจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุธัม สัมธัมโมสัพเพปิ ธัมมจาริโน วุฑถิงสัมปาปุเน ยามะธัมเมอริยยัปปเวทิเต ปะสันทาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาสเน สัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโว ภวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังส มิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะ อัตลัชชังนิจังรังขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทสวดที่สิบห้าเทวตา อุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ภยปตาจะนิพพยา โสกปตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาอะหัม อัมจะหิ เหหิหัมพะ ตัง ปุจจะสัมปทังสัพเพเว วาทุ เทวาทุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายัง สีลังสังขันตุสัพพทา ภาวะนะ ภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคะ สัพเพพุทธาปะรัปปตา ปัจเจกานันจะพลัง อะระหันตานันจะเต เชนะรังขัน พันธามิสัพพโส บทสวดที่หก สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทางโลกและทางธรรม ขอให้เทพเทวดาทั้งหลายโปรดช่วยอนุโมทนาให้การสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ ก็จบไปแล้วนะครับ อี พี ที่แปด วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด